สวัสดีจ้ามื้อนี้อาต้อยกุมภาชาแนลก็สิมาพายกกระชับใบหน้าของเฮาเนาะอาต้อยได้สูตรใหม่มาเฮ็ดเล่นๆพี่น้องเดี๋ยวมาลองเฮ็ดตามอาต้อยกันเล่นเนาะจ้ะเนาะอาต้อยก็สิมี อันกระโตเฟินเม่นเนาะแป้งแป้งมันสำปะหลังนี่แหละจ้ะ แป้งมันเนาะเออมันสำปะหลังแป้งมันซื่อๆแล้วก็ไข่จ้ะเดี๋ยวอาต้อยสิใส่เฉพาะไข่ขาวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาแต่ไข่ขาวเด้อพี่น้อง โอ้ย มันจะประมาณนี้แหละพี่น้อง มาจะอาต้อยก็มาเปลี่ยนใส่อันไข่ขาวเฮาวางหันเลยเด้อพี่น้องอาต้อยมาเปลี่ยนใส่นี่เอา เฮาก็สิมาใส่แป้ง มันกันจ้ะ ลองเบิ่งพี่น้องลองสูตรนี้ครั้งแรกเนาะ ว่ามันสิได้ผลบ่นะพี่น้องมาลองเบิ่งเนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะพี่น้องอันนี้ สองช้อนเด้อพี่น้องเด้อ ที่อาต้อยยกมือไว้ยังย่านฝรั่งเขาเบิ่งนำอะนะ คนให้เข้ากันพี่น้องนี่มันก็อัน แป้งมันที่เขาใส่เฮ็ดขนมนั่นแหละจ้ะ จ้ะพอตีเป็นเนื้อครีมจังซี่เนาะพี่น้องเนาะปานนี้ก็ นี่จ้ะตีได้ประมาณนี้เลยจ้ะ เป็นเนื้อเดียวกันแหละเดี๋ยวเฮาก็สิมาอัน มากหนากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตามไปเบิ่งกันเลย เนี่ยเอาต่อใส่เบิ่งนะ ลักษณะนี่มันจะเป็นร่อง แล้วก็ตรงนี้ มาจ้ะ อืม ใส่ใส่ทำเรียนนี่ก็เอาแต่บ่ไม่แปลงเนาะ มันคนจะแปลงมันมันนอนอยู่อันตั้งกลเนาะ แป้งมันเดี๋ยวต่อยใส่นั้นเป็นแป้งมันของอัน มันฝรั่งเด้อพี่น้องบ่มันสับปะหลังมันสับปะหลัง มันสับปะหลัง ลองครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องลองครั้งแรก เดี๋ยวแต่มาเบิ่งบ้าน ผลปรากฏว่ามันสิดีบ่ดีนะ อยากรู้ก็ต้องลองนะพี่น้องเนาะ เว้นใต้รอบดวงตาไว้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปทาใต้อัน เนี่ย ได้หลายเด้อเนี่ยอันนี้เหลือใต้ไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ลองครั้งแรกเนาะ ว่างกันพี่น้องว่ามันสิได้ผลบ่ ช่วงนี้ต่อยก็ถือโอกาส นวดไปในโต๊ะเลยพี่น้องเนาะ ช่วงก่อนก็สิแห้ง สำหรับคนอายุห้าสิบกว่าเนี่ยมันสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะต้องกระชับหน้า มาเบิ่งว่าสิได้ผลบ่เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิแห้งแล้วต่อยก็สิเอาเข้าซ้ำเข้าไปอีกพี่น้อง ต้องมันเอามือคนแนวนี่พี่น้องแหนแป้งมันมันสินอนก้นเร็วเนาะ หน้าตาก็ใส่ทั้งทีเนาะ เอาต่อยก็ทิ้งไว้ประมาณจนกว่าก็แห้งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาพอกันจ้ะพี่น้อง พี่น้องวงก็ต่อยโอ้บ่ได้วงหนาวโอ้ยแดง อืม ก็ต่อยถือไว้ประมาณ เจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเองมันแห้งแล้วพี่น้อง เมื่อคอยดูดหนังมันตุ๊ดตุ๊ด เดี๋ยวต่อยจะไปลองออกด้วยพี่น้องเด้อวงช่วงนี้อันนี้อดเลยนี่เห็นบ่พี่น้องเอาต่อยเอาเหี้ยงกระจกก่อน มันดูดมาจนตึงพี่น้อง เดี๋ยวต่อยเพิ่งลองครั้งแรกเด้อนี่พี่น้องเด้อเดี๋ยวต่อยไปล้างหน้าใหม่วงเด้อพี่น้องเด้อ มึงพี่น้องก็ต่อยไปล้างหน้าออกมาแหละอุ้ยหน้ามันกระจ่างขึ้นอีหลีพี่น้อง อันนี้หน้ากระจ่างขึ้น อาต้อยขออันใส่อันว่านหางไอ้เข้เนาะ ว่านหางจระเข้มาใส่อัน ก็ไปเลย จะถามว่าดีอุ้ยพี่น้องอันหน้ามันกระจ่างขึ้นเบิ่งเนี่ยต่อยให้เบิ่ง ปกติของอาต้อยมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคอยู่นะลองครั้งแรกพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะ ครั้งแรกจะต่อยใส่ อาต้อยก็ไปเฮ็ดประมาณอัน อาทิตย์หนึ่งสามครั้งเนาะพี่น้องเนาะ อาต้อยไปจำเขามาด้วยพี่น้องสูตรนี่แต่ว่าเขาใส่มันฝรั่งสดอาต้อยมาลองใส่สูตรนี่พี่น้อง เบิ่ง พี่น้องไปยังไดหนาอัน ปกติก่อนที่อาต้อยเฮ็ดนี่หนาตรงนี้มันสิเป็นร่องมันร่องมันสิลึกเนาะพี่น้องเนาะแล้วอันตรงนี้อีกอันนี้อาต้อยรู้สึกว่ามันสิ นิดนึงพี่น้องความรู้สึกอาต้อยบอกเองนะ แต่เดี๋ยวอัน เขาต้องลองมืออื่นอีกเทื่อนึงแหละพี่น้อง อาต้อยว่าโอเคอยู่เลยนะเออหนามันมันกระจ่างขึ้นพี่น้องอันนี้อาต้อยก็ใส่อันเซรั่มนะเซรั่มของอันนี้พี่น้อง อาต้อยใส่ของอาต้อยประจำแหละ แค่อันนี้ไว้ซื้อพี่น้องนะ หาสิคือ อย่างหาที่มาแล้วพี่น้องมันก็ต้องบำรุงรักษา ร่างกายเฮาเนี่ยเนาะใบหน้าเฮา อันใดเฮ็ดได้ก็ จ้ะ ถ้าถามความรู้สึกอาต้อยอาต้อยว่ามัน มันโอขึ้นนิดๆเนาะขนาดครั้งแรกนะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวมาเบิ่ง ครั้งที่สองที่สามเนาะว่า หน้าตาตอนมันสิเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าแย่ลงก็อาจจะเบิ่งคลิปนี้นะพี่น้อง เห็นเห็นเห็นพี่น้องมาลองเบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้องเบิ่งเอาต่อยว่ามันเด้งขึ้นถ้ามักคลิปนี้ก็ กดโป่งหาต่อยหน่อยเด้อพี่น้องกดถูกใจหาต่อยนะ แต่ถ้าว่ากดให้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าขามโฆษณาอาต้อยเด้อพี่น้องและตัวอาต้อยนะ โอเคเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้อาต้อยก็ฝากผลงานไว้เพียงแค่นี้ก่อนเพราะจะเจ็ดหยังพี่น้องแต่อย่าฝากเฮ็ดตามอาต้อยแนะนำอย่าเพิ่งเฮ็ดตามอาต้อยเพิ่งลองครั้งแรกเด้อพี่น้อง อาต้อยเพิ่งลองครั้งแรกเห็นฝรั่งเขาอั่นเอาสูตร อหยังมันฝรั่งสดเฮ็ด แต่อาต้อยมาลองใส่มันอันแป้งมันเนาะใส่แป้งมัน ผสมกับไข่ขาวเฮ็ดครั้งแรกอย่าเพิ่งทำตามเนาะจ้ะค่อยเบิ่งคลิปต่อไปเนาะจ้ะค่อยเบิ่งตอนต่อไปว่าหน้าอาต้อยสิออกมาดีขึ้น หรือแย่ลงคลิปนี้อาต้อยก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะหวัดดีจ้าโอ้ยอย่าลืมด้วยจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮัก ฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดพี่น้อง เฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะพี่น้องคลิปนี้อาต้อยต้องลาไปแค่นี้ก่อนละจ้ะหวัดดีจ้า